สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆยุง นี่มาให้หัวอาหารกบค่ะพี่น้อง งามแห้งบอนสี ถือฝนละงามพี่น้องจ้าเบิ่งก่อหนึ่งก่อหนึ่ง สวยมาก นี่แม่พี่น้องจ้า มาให้อาหารกบ เอาน้ำใส่กบ กอใหญ่มาก ใบก็ใหญ่ด้วย สวยพี่น้องจ้ามึงไง ผักแป้น เหมียว เหมียวมันขึ้นอยู่ข้างบน โอ้ พี่น้องลง ลงไหม มันไม่ไม่ไม่ยอมลง กำลังสวย อันนี้ไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยเขาเท่าไหร่ช่วงนี้ฝนตก ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง พี่น้อง อันนี้บอน กระดาษด่าง มีลูกมีเต้าละด่างก็มีไม่ด่างก็มีเนาะ ออกลูกเยอะมากเลย ยุงเยอะ กระดาษด่างพี่น้องลูกเขาออกเยอะเลย นี่เห็ดหางมันนั่นกะ อันนี้ ยุงยุงยุง เอามาให้น้ำให้น้ำให้กบ เขาออกลูกพี่น้อง ถุงเงินถุงทอง ช่วงนี้บอนราคาตกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่วันนี้เลี้ยงเพราะว่านี่มากเนาะค่ะ เลี้ยงเพราะชอบเนาะ บ่ได้ขายก็สร้างนี่นะ เขียดก็ห้อง อีเหนาสวยมาก กอใหญ่ ขึ้นมาหนาเลย ร้อน สาคูด่าง ยังไม่ได้หากระถางเปลี่ยนพี่น้องจะแตก กอแตกยอดคัก สวยเลยล่ะ ด่าง ลงแม่เหมียวลงแม่ ไม่ ไม่รู้ต้นอะไรมั่ง ขึ้นมาเต็มอยู่ นั่นนั่น อันนี้กินได้ด้วยค่ะพี่น้องจ้าอีแบะ บุกหวานโมเมนที่อยู่ตามเขาด้วยค่ะพี่น้องอันนี้คือปอกแกงใส่ไก่ใส่อะไรได้เลย ใหญ่มากคุณนะท่วมหัวนี่คุณได้เนี่ยพวกนี้นี่ อันนี้คือเราเอายอดอ่อนๆเขาแบบนี้ค่ะเนี่ย ตัดไปแกงเลยค่ะเขาอันนี้เขาสิบ่เป็นสักๆนะคะพี่น้องอยากลื่นๆไม่เหมือนบุบุบุอะไรที่อยู่ในภูเนาะอันนั้นจะแบบ มีสักๆ ไม่ไหนพี่น้อง นี่ปลูกใหม่เอ๊ะนี่เพิ่งขยาย ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ยังไม่ได้ออกเลย อะไรก็ไม่รู้ เต็มเลย มาพี่น้องงามเลยได้เนี่ย ถือฝน อันนี้เอียงภูข้าวบ่ ปลูกก็ซื้อพี่น้องมาจากดอกจากเอียงเห็นอะไรอันนี้เอามาปลูกรด ยังไม่ได้หวานเขาพี่น้องเอ้ยฝนตกดีหลาย มันเนี่ยพี่น้อง กอใหญ่มากเด้นี่ คนแตกมึงเนี่ย คุณนะ สะออน ใบเนี่ยงามๆเนี่ยมึงเนี่ย มือเนี่ยใบไป โอ้ยยุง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  นี่พี่น้องถ้าไม่ใส่น้ำให้เพิ่นก็ไม่กินหัวอาหารได้มึงเนี่ยตาเหลือมเมาอยู่ไง เนี่ยกู ตากบ ตาเหลือมเมาน้ำมัน ผักตบ มึงเนี่ยพี่น้อง อันนี้นี่เลี้ยงแบบให้น้ำฝนนะคะ พี่น้องจ๋า เอาน้ำฝนใส่ เพราะว่า นะ โอ้ยุง